สวัสดีครับทุกคนพบกับ Close Friends React วันนี้เราจะมา React MV เลยกันฮะ
ไม่เจอกันนานเลยช่วงนี้แบบไม่ได้
ไม่เจอกันนะ
react กันมานานเลยเอ้ยเขาออก MV อะไรใหม่กันหมดแบบโอ้ตามไม่ทันจริงๆ
ตลาดวายไปหมดแล้วมั้งนะป้าเนี่ย
จริงเออ
เสื้อผ้ามีน้อยเนาะ
วันนี้ล่ะ
จะว่ามีน้อย
จริง
ใส่ซ้
ช่วงนี้มันฤดูผลไม้เอ
อ่า
อ
แล้วก็
เกี่ยวอะไรกับฤดู
เพราะว่าเราจะมา React MV
อ๋อ
เมลอน
เมลอน
อ๋อ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เมลอน
เกือบ
กับช็อต
รู้เลยว่าส่งมาให้ไง
ช็อตเกือบช็อตใหม่แหละ
ก็วันนี้เราจะมา React MV เมล่อน
ใช่ของอาคา
อาคลาจือปาก
อาคา
เออ
นะฮะ featuring จ๊ะ นงผณีนะฮะแล้วก็มี GUNNER มาด้วยอ่ะ
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มก็พี่น็อตอ่ะ เขาแบบ request มาเลยว่าอยาก React MV นี้
ยังไง
จริง เรื่องจริงไม่โดน
ก็ต้องดู
spoil อะไรเลย
ไม่
ไม่แต่เต้นได้แล้ว
อ้าว
ฮะ
อ๋อแบบเพลง
เมลอน
เมลอนอีเมลอนมาล่อนเลย
อ๋อตอนแรกเขาปล่อยเพลงมาก่อน
แต่ว่ายังไม่เห็นเอ็มใช่เขาปล่อยเพลงมาก่อน
มันก็คือ ปล่อยออกมาท่อนนึงแล้วก็ปล่อย MV เต็มออกมาเลย
คือปล่อยคืนเดียวก็คือไวรัล TikTok เลย
ใช่
งง
อืม
อืม
ก็คือแบบตั้งใจปล่อยมาแบบชนสงกรานต์แหละคือทุกสงกรานต์คือปีแค่ว่าสงกรานต์มีอีกี้
ใช่
อ่า
ใช่ฟังอีกี้ตั้งแต่ต้นทอยยันท้าย
อ่าใช่
ใช่ก็คือปีนี้จะมีเมลอน
ซอย
ใช
ใช่
่
นั่นแหละฮะเดี๋ยว
อ่ะรอดู
เราไป React MV เมลอนของอาคลากันเลยดีกว่านะครับ
เอ๊ะแป๊บนึงนะโฮส เหรออ๋อโอ
โอโสด
โอโซ
โซด
ด
ชงเจริญโอโสด
เขา
ก็ขึ้นเปิดมาฟู
อันนี้เล่นมุก
เป็นซาวแบบ
จิตไม่ได้เล่นโมเพราะว่ามันเป็นสิ่งความเขาเรียกอะไรนะสิ่งคุ้นเคย
อุ๊ย ก็พูดไป
มวน
เมลอน ฟอนต์น้ำแตกมากเมื่อกี้
เออ
ขายของ
tie-in
อีลิทแคร์เลย
อีลิทแคร์มา
ตั้งแต่ฟอนต์แล้ว
ตั้งแต่ฟอน
อืมสีอ่ะ
เขียวฟ้า
เอออีลิทแคร์มา
เออ นี
เอ้้ยตัวแม่
จึ้งอยู่นะ
เออ
มีใครบ้าง
อุ๊ย
ม
ไม่จบี
แม่มิวกี
ไอมิก้กี้
มีนุ่นนบลักแล้วก็มีแบบเยเออคิววีแล้วก็เพื่อนๆของอาคลา
เออ แอร์
อ่า
นี่แล้วก็อะไรภูผาเหรอ
ใช่แล้วก็
ภูเขา
เอาภูเขาเหรอ
แล้วก็คุณเก้ง
คุณเก้ง
เยอะนะคนมาแล้วก็อันนี้ใครนะ
ชื่อจีจี้ปะจำไม่ได้อ่ะ
เหรอ แต่ว่าใน TikTok ป่ะที่ cover
เออใช่ก็
จากคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มี
อีเม
ไอพรีชยา
ไอปีเออ
ก็คือรับบทเป็นเมลอน
อีเม
อ้าวไม่ใช่เมย์ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่เมไม่ใช่เมที่เคยมา react เหรอ
ไม่ใช่เมทินี ไม่ ใช่ไม่ใช่เมทินีครับ
อ๋อนั่นกลายเป็นเมลอนไปแล้ว
เมลอน
ใจไม่กินเพียวออกเที่ยวทีนั้นไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวเอาละคืนนี้
มิวกี้แบบ
เลงแน่ๆเชียว
ดูเมาจริงเนาะ เออ เออ
ทำยังไง
โทษนะนี่เมาจริงปะเหมือนเมาจริงเลยอ่ะ
เมลอนอีเม
โอ้โห
เออ
เมลอนเลยเออเออ
เออเออเออ สุด
เออเออเออ
รู้ป่ะ
เออ
เอออันนี้ดีนะ
อืม โอ้โหนม
เมื่อกี้เหมือนใส่ซาวใส่ซาวเพลงคันหูลงไปนิดนึง
อ่
เออ
อื
เออแบบ
า
ม
เปิดตัวจ้าอาสยามอะไรเงี้ยเออเป็น
เออ
กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้แดกปากแห้งมาจากไหนยะ
เออ
โอ้โห
เมาแล้วก็เรือเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรนี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาเราโยนราดหูอีกคืนสองคืนก็ดีหน่อยเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่
เรา background คือจ้างมาคุ้มนะ
จริง
ได้ไง
คือ extra เยอะมาก
ใช่
อีเมรอนเม
เต้นคุ้มทุกคนน่ะ
เออเออ
เห็นแค่เงาก็เต้นคุ้ม
อีเมรอนเมรอนเลย
เออ
ปิงลี
ลิงลี่
เฮ้ยเออ
ต้องพัดต้องพัด
เมรอนอีเมรอนเมรอน
เออ
ได้
ข่าวว่าคุณชอบหมา
เออ GUNNER
ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิฉายเวลา
มา
หมา ตัวใหม่ของเขานี่
หมาตัวใหม่ของบ้านดาราหมู่บ้านดารา
เออ
หมาของเยฟุก
มาใหม่
ไม่หรอก เราสงสารน้องหมาแบบกูมาอะไรที่นี่ เออเมลอน
โอ้โหเมลอนนะ
เมลอนแบบลูกเมลอน
อ่ะมึงนะอันนี้สถานีขายหอยนี่
เหรอ
ใช
อ่่าที่อยู่เรียบด่วน
อ๋อที่แบบขายที่ตลาด
ร้าน
อ่
อะไรนะ
เรียบด่วนเรียบด่วน
า
เออเอออ๋อ
กดไลค์ชวนจ้าขั้นหูไปดูแจ๊ทิ้งแจ๊สักทีได้ไหมโอ้ย
เออ
เออ
โอ้ แบบนี้ครั้งนั้น
เมลอนเอลมันกันลึกกับออยกับเมลอน
นี่
ชอบการฉีดใส่ปาก
เออ
ของเตยมาอีก
ที่นี่คลองเตยเออ
ทำไมถึงต้องเป็นของเตยล่ะ
บ้านในแคร์
บ้านเก่า
บ้านเอแคร์
อ๋อ
เมลอนอีเมรอนเมรอนเลย เมลอนอีเมรอนเมลอนเลย
เออ
เออ
เมลอนอีเมรอนเมลอนเลย
เออ
นี่อันนี้
อันนี้
วันเกิด
ที่งานปะ
วันเกิด
อันนี้ถ่ายที่งานวันเกิดใช่เออ
เวทีก็เลิศเนาะ
อีเมรอนเมลอน
เออ
เมลอนอีเมรอนเมลอนเลย
เออ เมลอน
ชอบ
กะทิ
เออ
อีลิทแคร์
อีลิทแคร์นี่มัน
เจ็บกรามอีกแล้วคลิปเก่ายังไม่หายเจ็บกรามเลย
คลิปเก่าถ่ายมานานยังนะ
คือแบบ เป็นฮะ
อ่ะ
คลิปเก่าถ่ายมานานแล้ว
2 ทีที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่คือเป็น MV ที่แบบใช้ดารานักแสดงใช้ extra เยอะมาก
ใช่แล้วเป็น extra ที่เสียเงินให้เจ้าของ MV งง
<laughs>
ต้องซื้อบัตรเข้าไปแล้วถึงจะได้ถ่าย MV
เห็นเขาบอกว่าเอแคร์หลอกคนไทยวีได้
เออได้เงินด้วยงงไอ้แค่เก่งอะไรขนาดนั้น
<laughs> ขำ
เพิ่งเห็นเวทีเขา งานเป็น festival มาก
เออใช่ใช่ อืม อีลิทแคร์ต้องผ่านอีลิทแคร์ก่อน
นี่ชอบสีตรงนี้นะแบบ ไม่รู้ว่าเขาเกลี่ยสีหรืออะไรแล้วแต่มันดูแบบเออเลิศดูเป็นตัวแม่อะ
อืม อ่ะพี่นอนหลับดูแล้วเป็นยังไงเมลอน
คือ ได้อารมณ์แบบ โหอยากไปกินเหล้า
เออคือร้านเหล้าอ่ะต้องเปิดคือร้านเหล้าต้องเปิดเพลงนี้ร้านต้องเปิดเพลงนี้เลย
อยากไปร้าน ร้านเราต้องเปิด อยากไปร้านเหล้าแบบ เดินเข้าไปแล้วให้เปิดเพลงนี้เลย
อืม
ไม่เอาเพลงช้าไม่เอาแบบ
ไม่เอา
ไม่เอารอวงอะไรเงี้ยเข้าไปแล้วแบบขอเมลอนเลยเออ
ตืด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 เออ ไม่แล้วก็แบบคือเห็นเฉลิมศรีอ่ะโพสต์ว่าแบบเหมือนคนยังคิดย้ำคิดย้ำทำอ่ะแล้วก็จริงๆนะคือเพลงจริงๆเพลงอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ
เออ ใช่ เดี๋ยววันนี้เราถ่ายเสร็จอะในหัวเราก็จะมีแต่เมลอนอีเมลอนไปลอนเลย
เมลอน เออ เออ
นี่เมื่อกี้เห็นตัวเองด้วยนะ
ฮะ
ลองก็กลับไป จะบอกว่าอ้าว
ไหนอ่ะ
ไหน
เห็นตัวเองเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวดูมิกซ์เฉลิมศรีนะ เดี๋ยวอุ้ยไปไกลไป นี่เดี๋ยวดูนะจะเห็นตัวเองในแบบจะต้องมีแน่ๆคนแบบเนี้ยเราอ่ะไม่เต้นแต่เราชอบบิวเพื่อนให้เต้น
ไหน เออ
เออเนี่ยเดี๋ยวจะตบตูดเดี๋ยวคอยดูนะ เมื่อไหร่จะถึงอะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไปอีก
นี่
นี่
มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงดีมึงดีมึงดีแบบเอาอีกเอาอีกเอาอีกอย่างเงี้ยเออ
เออเอาเลยเอาเลยเออ เอาอีกเออ สนุกนะเวลามีคนเมาในกลุ่มเราเป็นอย่างเงี้ย
นี่
ใช่มึงทำดีแล้วมึงทำดีแล้วเอาเลยมึงขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะเลยมึงเออเอาอีกขวดสามขวดสี่กูก็ไม่ไหวนะเออ
เออ ไม่เคยห้าม เออ
แต่ก็คิดว่าเขาเลือกถูกนะที่เลือกจ๊ะอาสยามมาแบบมา featuring เขารู้สึกว่าเข้ากับเพลงมาก
เขาก็มีเพลงก่อนหน้าของจ๊ะอาสยามอะไรนะที่ Fucking Hero อ่ะ
อ่า
คอแห้ง
อ่าเออมันก็แบบสไตล์นี้มามันก็เอ้ย
คอแห้ง เออเออ
จ้าเขาคอเล่าอยู่แล้วด้วยปะ
มันก็ดูเป็นจ๊ะดี
ดี
อืม
ก็เป็นเรื่องราวของเมย์เนาะของเมลอนที่แบบอกหักแล้วก็เออไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ขวดสามขวดสี่ก็ไม่พอแบบ
อืม
เออ
แต่เราร้องตอนแหลนะเมื่อกี้เขาบอกแล้ว
ใช่
สุดท้ายก็มันอยู่ดี
คาดว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้ทุกเพลงทุกร้านเอ้ยทุกร้านทุกแบบทุกซอย
ทุกถนนทุกซอยเปิดแน่นอน
ต้องเปิด อืม
GUNNER ก็ดีนะแบบว่า
ชอบแบบความเอาหมามาด้วยอ่ะเอาน้องแบบ น้องชื่ออะไรนะ
แล้วหมาจริง
หมาจริง
หมาจริงแต่ว่าเหมือนตุ๊กตา
ไม่คือน้องนิ่งแบบนิ่งมาก
นิ่งแบบช็อกโลกไปแล้ว
คือแบบเขาบอกว่าหมาเป็น introvert แต่ว่ามีแม่เป็น influ ก็ต้องเข้าวงการ
ดูหน้าแม่ด้วยพยายามให้ลูกจอยเวอร์
ก็เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
คือคนมาทุกวงการมาก
นี่
เออ
นี่ชอบ GUNNER เหมือนกันนะท่อนเนี้ย
อืม
ชอบฉากแบบ เนี่ย
เออ มันเจาะอะ
ใส่ปาก
เต็มแล้ว
ล้นปากไปเลย
อ่ะเจมส์อ่ะเจมส์พูดซิพูดอะไรบ้าง
ฮะ พูดไปเยอะแล้วนะ
พูด
เอ้ยพูดอะไรเหรอ
เออก็นั่นแหละค่ะคาดว่า
จบเลยเหรอ
จบเลย
จบแค่นี้เหรอ
ก็นั่นแหละก็แบบคือมันก็แบบมันม่วนใจจอย
จนมันใจจอย
ขำมาก
ใช่
ก็คือไม่ตอนแรกอะคือที่เขาบอกว่าแบบวันเกิดเอแคอะคือเหมือนถ่าย MV นี้ก็คือนึกว่าจะเป็นแบบภาพที่คอนเสิร์ตภาพที่งานทั้งหมดเลยแต่จริงๆไม่ใช่คือ
เป็นแค่ footage นึงเอามา
เป็นแค่ช่วงหนึ่ง
ตัด
ใช่
อืม
คอ
ก็คือเขาตัดเสร็จแล้วแหละแต่แค่ footage
เอามาใส่
อืม
เอามาเสริม
ใช่เรามาใส่
ก็ทำถึงนะ ก็เหมาะกับสไตล์ เอแคหมายถึงว่า เอแคก็จะสไตล์ม้วนๆแบบตัวโตแบบนี้อยู่แล้ว
สนุกครับเป็นคนสนุก
เราสปอนเซอร์เพิ่งเห็นเยอะขนาดนั้นนะ
สปอนเซอร์ฉ่ำมาก
โอ้โห เออ
ไม่อันนี้ต้องตามมาจากแบบงานวันเกิดด้วยหรือเปล่า
เออ
อ่า
อะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละ
ไม่พูดชื่ออยากให้พูดชื่อต้อง
เออมันชื่อพูดสปอนเซอร์ใหญ่
ใช่ต้อง
อุ้ย
ก็ตามสไตล์เอแคม่วนๆโจ๊ะ
อืม
สงกรานต์นี้มาแน่
ร้านเหล้าออกมาแน่อยากไปแล้วตอนเนี้ย
ร้านเหล้าท่าช้างเอ่ย ข้าวสารเอ่ย
ตีตีตี
ใช่เดี๋ยวเดินเดินอยู่แล้วก็จะแบบเมล่อนอีเมลอนเมลอนเลยนั่ง
เมลอนเมลอนเลย
เอ้ย
ทำงานแล้วก็ใครทำงานวันสงกรานต์แล้วก็ได้ยินเสียงก็จะเป็นเมล่อนอีเมลอนเมลอนเลยเออแอบร่อนแอบร่อน
แอบร่อนเหรอแอบร่อนเนาะ แอบร่อนอยู่หลังคอม
เออแอบร่อน
เก็บอาการ
แอบร่อน
เก็บอาการเก็บอาการเมลอน
แอบร่อน คือร่อนแค่ช่วงล่างช่วงบนแบบนิ่งๆไว้ร่อน
นิ่งๆ
ใช่
แค่ช่วงล่าง
ไว้
คุยกับลูกค้าก็แบบเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ร่อน
เพลงเขาติดหูว่าไม่ได
ใช่เพลงมันติดหู้
อ่า
คนแต่งยังรำคาญเลยเออเอาอะไรมา
ไม่คือมันแบบเหมือนเนื้อเพลงมันก็มีอะไรก็วนวนแต่ว่า
มันก็มีร้องเรื่องท่อนอื่นแหละแต่เราไม่จำ
มันเราไม่จำเราจำแค่เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เออ ใช่
มันคือศัพท์จริงๆมันคืออะไรเมลอนอีเมลอนอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือ
เมเมคือชื่อคน
อ่า
ล่อนคือ verb
อ่า
ร่อนแบบร่อน
ล่อนล่อนเออ
เป็นเมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อีตรงกลางคืออี
เออ
อีเม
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 อ๋อ
ใช่อีเมแบบเพื่อนชื่ออีเม
เออ
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละ
อีเมลอนเลยเออ
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนดูแล้วแบบชอบไม่ชอบขำขันอะไรกันยังไงก็แบบคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะฮะแต่ว่าทางนี้คือเจ็บกาไม่ไหวแล้ว
อยู่ จริง
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
โค้ดเฟน
Close Friends Official
Official
กันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราจะมา
ครับผม
React MV อะไรอีกหรือว่าอยากให้ React MV อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ Close Friends React ของเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย